นายธงไชย แมคอินไตย์ นักร้องเพลงไทยสากล ผู้มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักแพร่หลาย ตลอดระยะเวลาเกือบ 40 ปี ได้รับความนิยมแพร่หลายจนถึงประเทศเพื่อนบ้าน ด้วยผลงานเพลง 22 อัลบั้ม รวมทั้งการแสดงคอนเสิร์ตกว่า 200 รอบ และบทเพลงในโอกาสพิเศษต่างๆ อีกมากมาย ควบคู่กับผลงานการแสดงอื่นๆ อีกหลายด้าน นับเป็นผู้มีความสามารถด้านศิลปะการแสดงอย่างครบครัน
สองกันให้กับวันแสนเศร้าปลดปล่อยความทุกข์ที่มีอยู่ในหัวใจปล่อยมันไป แล้วมาฟังกัน
คือคนที่อยากทำให้ทุกคนมีความสุข ด้วยอะไรก็ได้ ด้วยอะไรก็ได้ ให้เขามีความสุข ให้เขายิ้มให้ได้ ให้เขาลืมความทุกข์ คนเราเกิดมาต้องมีความทุกข์ทุกคน หนึ่งในสิ่งที่จะช่วยให้มนุษย์นั้น หลุดพ้นจากความทุกข์ได้ก็คือ ศิลปะ
นายธงไชย แมคอินไตย์จึงได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติเป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดง ดนตรีไทยสากล ขับร้อง พุทธศักราช 2565